สวัสดีครับ EP เก้าสิบเอ็ด ครับ วันนี้ครับลุงนะครับต่อเนื่องเลยครับ จะไปนอนที่ The Chill Camp ครับ สวนผึ้งราชบุรีไป
ครับตอนนี้นะครับ หลังจากที่ อี พี ที่แล้วนะครับ เราอยู่กันที่เขาประทับช้างครับตอนนี้หลังจากที่ออกมาจากเขาประทับช้างเราก็ จะ เลี้ยวขวานะครับเพื่อจะไป นะครับไปจอมบึงไปสวนผึ้งพอเรามาได้พักก็เหมือนเดิมครับเส้นทางเดิมๆก็จริงครับตอนนี้เลยชัดป่าหวายมาครับเดี๋ยวเรากำลังจะเข้าสวนผึ้งเดี๋ยวไปแวะซื้อ อ่าของซื้ออะไรก่อนนะครับน้ำหวานบอกให้ อ่าแวะซื้อที่ไม่เซเว่นก็ ซี เจ ที่อยู่ติดกันตรงสวนผึ้ง เรียบร้อยครับก็มีทั้ง ขนมให้คนสวยนะครับ อาหารเช้าสไตล์ฝรั่งนะครับก็มีทั้ง ไส้กรอกทั้งไข่นะครับเพื่อจะเตรียมไปนะครับอาหารการกินคงง่ายๆครับไปสั่งเอาที่ อาหารจานเดียวหรือว่าไปสั่งเอาที่ ที่พักเลยนะครับ ถ้ามีถ้าไม่มีก็ บริเวณนั้นมีให้สั่งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อาหารเช้าคงจะกินกาแฟกินขนมปังกิน อ่าฮอทดอกนะครับแล้วก็ขนมนะครับ วันนี้ลุงมาไม่เคย อ่าไม่เคยแอบกินวันนี้ก็เลยเอาของหวานมาตอนนี้สวยครับนะครับ ขวามือก็เป็นบ้านดินนะครับผม
อืมครับ
นี่เราเคยมาแวะจำได้ไหม
คืออัสคาน่านะครับไม่ใช่ทอสคาน่านะครับไปจำอยู่ที่เขาใหญ่ครับที่บอกว่าตรงไปนะครับอัสคาน่านะครับ ไม่ใช่ทอสคาน่านะครับ ให้ดูสวยๆครับก่อนจะถึงตอนนี้ก็ คนสวยตื่นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็หลังจากที่เขามาก็คือผ่าน แยกนะครับห้วยคอกหมูนะครับก็ผ่านนู่นผ่านนี่ครับ ผมก็ให้ดูบรรยากาศครับผมโอ้ยสวนผึ้งนี่พูดเหมือนเดิมแล้วครับ ตามกลางเต็นท์ให้ครบทุกจุดนี่ปีหนึ่งก็คือก็จะไม่ครบแล้วครับ ครับ นี่แหละเราต้องค่อยๆไปนะครับเพราะว่าข้างหน้านี่รู้สึกว่าเราเจอขาใหญ่ครับ ดูคนสายมือก็ประเมินอายุไม่ได้นะครับ ทรงคนนั่งสอนหลังก็คนขับนี่ก็บ้า แหม่แน่นอนนะครับขออนุญาตหน่อยนะเจ้าถิ่น แอบถ่ายรูปเมื่อกี้สงสัยสามคนนี้ใช่ไหม ฮะที่ขับมาเนี่ย ปอไหนลูก
มหนึ่ง
มหนึ่งนู้นน่ะ ฮะ อ่านู่นล่ะ เหรอ ข้างในนี่มีจุดกลางเต็นท์ใช่ไหมลูก อ๋อ
เยอะไหมลูก ได้เข้าไปไหม
อืม
อะไรครับ
ได้เข้าไปไหม
วันนี้มีคนเยอะไหม
ไม่รู้ครับยังไม่ได้ไปดูครับ
อ๋อ ไม่ได้ไปดู อ่ะไปกินขนมแบ่งกันสามคน
ของครับ
นะครับ ไป โอเคครับหนูกินหมากเหรอ
ของครับ ไม่ได้กินกินมาฝรั่ง
หมากฝรั่งไงเฮ้โอเค เราได้ The Chill Camp นะครับ The Chill Camp เนี่ยเราจะลงมาดูนะครับเพราะว่ามองมาดูข้างล่างแล้วเนี่ยมันมีมันมีแน่นอนก็คือหนึ่ง มีพรรคพวกมีเต็นท์นะครับมีสาย camping มาผมว่าไม่น่าจะต่ำกว่าสิบเต็นท์นะครับ
ไกลห้องน้ำไหมไกลห้องน้ำมาดิ
ครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปดูก่อนนะครับ เนี่ยตอนนี้ครับ ถือว่าเยอะเลยครับนี่ตรงนี้สองเต็นท์
นู่นห้องน้ำอยู่ตรงนั้นนู่นลุงโต้ง
โอ้เห็นได้ครับเอาตรงนี้ไหมโอเคไหมมากางตรงนี้นะคะเดี๋ยวลุงจะไปเอารถ พึ่งโอเคไหมโอเคไหม โอเคอ่าครับ ครับสรุป สุดท้ายครับเราก็ได้ตรงนี้นะครับ นี่ครับนี่คือบริเวณนะครับ ครับนู่นห้องน้ำอาจจะกางเต็นท์เนี่ยเยอะมากครับชื่ออะไรนะที่ตรงนี้แม่ หวานชื่ออะไรนะ จิ๊บชื่ออะไรนะตรงนี้ อะไรนะ พิวแคมป์ใช่ไหม อ่าครับสวยครับนี่ มีจุดกางเต็นท์ค่อนข้างเยอะเราก็จุดเล่นน้ำเยอะมาก ครับอืมนะครับ นี่คือโอ้โห นี่ครับจากจ่ายบานขึ้นมากางเต็นท์ครับนี่ดูของครับ เดี๋ยวครับถึงแล้วนะครับ เราจะเอาพิกัดตรงนี้แหละครับนี่ครับ ก็ตอนนี้ นะครับก็เย็นแล้วนะครับใกล้ๆห้าโมงแม่ตอนนี้จังโมงแม่ อ๋อไม่ใช่ห้าโมงครับหกโมงครับ นะครับ บรรยากาศครับ ผมกางเต็นท์ใช้เวลาน่าจะเกือบเกือบสามชั่วโมงนะครับเพราะว่าสองสองเต็นท์ อ่าครับสองเต็นท์ใหม่นะครับ นะครับยังได้มานะครับก็ รู้สึกว่าทำความเข้าใจนิดหนึ่งแล้วก็ ตัวตัวนี้นะครับ กางเต็นท์เซตนะครับก็จัดครัวแหละจัดเตรียมนะครับ ครับผม บริเวณนู้นครับห้องน้ำรวมนะครับห้องน้ำใหญ่มากครับห้องน้ำเยอะเลยครับเดี๋ยวจะไป อ่ารีวิวห้องน้ำให้ดูครับแต่ตอนนี้ให้ดูครับวันนี้ครับ ให้ดูวันนี้วันที่ยี่สิบสี่หรือเปล่าไม่แน่ใจยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าวันเสาร์นะครับ เดือนหกนะครับดูครับ โอ้โหไม่ใช่น้อยครับว่าสามสิบเต็นท์ในไว้ที่หลังครับเนี่ย ครับให้ดูบรรยากาศสวยๆครับเนี่ย นู่นนะครับสามเต็นท์นู่นของลุงครับ นู่นครับยังมีอีกไปทางนู้นครับให้ดูบรรยากาศทุ่มหนึ่งนะครับที่ สวนผึ้งหรือว่า The Chill Camping ครับผม ครับ ที่นี่นี่ค่าบริการคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่คืออ่างล้างหน้านะครับมีที่ล้างจาน ที่อ่างล้างหน้านี่มี ไดร์เป่าผมให้ด้วยนะครับผมนี่คือ ให้ดูฝั่งชายแล้วกันนะครับนี่ ห้องน้ำครับอืมถือว่าใช้ได้เลยครับ ชักโครกครับนู่นห้องน้ำน้ำ นะครับมีฝักบัวนะครับ มีฝักบัวมีเครื่องทำน้ำอุ่นเลยครับนี่ นะครับ นี่ครับ อืมถือว่าห้องน้ำที่นี่สวยครับ นะครับ ห้องน้ำฝั่งละประมาณ ฝั่งชายนี่สองสี่ฝั่งผู้หญิงประมาณหกครับ ครับนี่คนสวยคนสวยครับ ครับผมนี่นู่นนะครับยังอยู่ตอนนี้ครับนี่ที่อ้วนใหญ่มาครับมันต้องมีอันนี้ครับนี่ครับนี่ โอ้กำลังเริ่มครับตอนนี้ประมาณทุ่มประมาณหลังจากพาคนสวยเดินเที่ยวครับนู่น นู่น นี่คนนี้เลใหญ่ครับ ครับก็ตอนนี้ประมาณทุ่มยี่สิบนาทีครับนี่ เอาแล้วอาหารจานโปรดของอ่า อีอ้วนอีฟนะครับ อันนี้นี่ นมพึ่ง พึ่ง ครับพึ่ง <laughs> พึ่งทำอะไรคะ อืมพึ่งชอบไหมชอบไหม ชอบไหมคะ ชอบสบายเลยใช่ไหม เย็นสบายเลย โอเคตอนนี้ประมาณสองทุ่มสิบสามนาทีครับหลังจากที่ ผมไปอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยนะครับ ก็มาอ่ามีน้ำหวานเตรียมมานิดหน่อยนะครับ เห็นไหมครับแก้วน้ำหวาน แก้วน้ำหวานต้องยังไงครับ เราไม่ใช่คน กินนู่นกินนี่นะครับไม่ใช่พ่อน้ำหวานนะครับ เราแค่นี่คือแก้วน้ำหวาน อันนี้เขาเรียกอะไร มาครับมาครับ ว่าเราคนสุดท้ายแหละ มันที่เลอะที่อะไรก็ช่างมัน
ต้องซูมไปตอนกิน
ตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มแล้วนะครับผมก็ เพราะว่ากลัวฝนนะครับแต่ดูแล้วดูเช็คอากาศเราไม่มีฝนแล้วเราก็เก็บไว้กลัวหมากลัวอะไรมันมาก็องค์เก้าอี้ก็เก็บก่อนนะครับพอมีอ่าหน้าเต็นท์กว้างๆก็เราก็เก็บเข้าไปนะครับ ตอนนี้ถ้าที่เช็คอากาศนะครับ สี่ทุ่มนี่ประมาณยี่สิบหกองศาครับแต่หลังจากเที่ยงคืนนะครับ อ่าจะประมาณ ยี่สิบห้าองศายันถึงหกโมงเช้า นะครับประมาณตีห้าสี่สิบห้าก็จะลดมายี่สิบสี่องศา นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับคืนนี้ครับตอนนี้ก็ประมาณห้าทุ่มแล้วนะครับ อากาศก็กำลังใช้ได้แหละแต่ว่าวันนี้ผมมีหลานๆมาด้วยก็เลยไปเช่าพัดลมนะครับ ที่ The Chill Camp มานะครับคืนละห้าสิบบาทครับพัดลมบออากาศก็ประมาณยี่สิบหกองศาพอเป่าพัดลมก็ยิ่งเย็นสบายครับ ครับหนึ่งอันคืนนี้ นะครับนอนก่อนครับพรุ่งนี้เช้าเจอกันครับผมสวัสดีครับ ยามเช้าครับหกโมงเช้าครับหกโมง ตื่นมาโน ครับ หกโมงเช้านะครับ ครับ เดี๋ยวเตรียม จิบกาแฟกินกันครับผม อากาศยี่สิบห้าองศานะได้พัดลมเลขหนึ่ง สองสาวน้อยยังไม่ตื่นเลย นู้อีอ้วนเอ่ย หกโมงแล้วนะ ใครจะเล่นน้ำเร็วเช้านี้ เรื่องกินคือเรื่องใหญ่ของสองแม่ลูกนี้นะครับ <laughs> มันกินอะไรลูกตอนเช้า
โอวันตุน
โอวัลตินโอวัลตินกับขนมปังกับนมกับโจ๊กใช่ไหมลูก
โจ๊กหนูหายตัว
อืมมาที่คนนี้นะครับ ตื่นเดียว โอ้ยไม่ต้องบอกครับตื่นมาก็ ยูทูบ ครับนี่ป่าตื่นมาแล้วอากาศสดชื่น นะครับนี่ นี่สั่งมาจากป้าแมทใช่ไหมนี่แม่ ของป้าแมทใช่ไหม ป้าแมทรู้สึกอ่าของปูเอกมั้งเป็นคนทำขายนะครับ ยิบสองอันที่นี่เอามาโชว์ นี่ต่อไปครับ <laughs> นี่กลับไปยุคดังเดิมนะครับกินกาแฟก็กระดูกกระลา เอา สดวะ
หวาน เพิ่งไม่โทษอันนี้
โอเคครับ ให้ดูกระโหลกใกล้ๆ เยอะไม่ได้เยอะไม่ได้ เขาไม่ให้หวานเยอะ บอกมึง ไข่ลวก นะครับ นี่กาแฟนี่ อืม
ไม่รู้แต่ติดคนบางคนเปล่า
อืม
มัน
ไอ้ก็ไม่ต้องใส่เลย
เยอะคิโกแมน
ซอสไทยเงี้ยนะ
อืม
ซอสพม่าผมชื่อนี่
ก็บ่ได้
อืม
โอเคยัง
โอเค จากที่กินกาแฟแล้วก็ขนมปังเสร็จนี่ ตอนนี้อ้วนใหญ่เขาถอดฮอทดอกมาครับแล้วเขากำลังจะ ผัดข้าวผัด ข้าวผัดไข่ให้ผมนะครับ
คนก่อน
ตอนนี้กี่โมงอีฟ โอ้โห ยังไม่แปดโมงเลยครับสองพี่น้องตื่นมาหลังจากที่กินโอวัลตินกัน <laughs> สองพี่น้องเล่นน้ำกัน <laughs> ครับนุ่นโอ้ ครับนู่นครับ อืมตอนนี้นะครับก็ เริ่มเก็บแล้วครับนะฮะหลายๆเต็นท์เริ่มเก็บนี่ดูครับนี่ นี่ วันนี้เราพกคาราโอเกะมาด้วยนะครับ นี่ ตอนนี้ลุงก็เก็บเต็นท์อ่า อ่าของ เชชัวแล้วนะครับแล้วก็เก็บของสื่อเดินทางของป่าแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่เต็นท์เดียวนี่นะครับ ก็กินข้าวไปด้วยไอ้นุ่นไปด้วยครับผม โอ้โหฟังมันเปิดเพลงแต่เช้าเลยโคตรซึ้งเลยตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงครึ่งแล้วนะครับ นะครับ ครับนี่คือแปดโมงครึ่ง ครับนี่คนสวยยังเล่นน้ำอยู่ผมเก็บเต็นท์หมดละ เก็บเต็นท์เซ็ตตั้งสามหลังละนี่ป่านี่เต็นท์อยู่โอ้ยคึกนัก นี่ครับนี่น้ำใสเลยครับ ภาษาโคราชเขาบอกน้ำใสเงานะครับเขาเล่นน้ำกัน
เล่นน้ำแล้ว หวานนะ หวานมา เฮ้ เล่นกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยแต่เช้าเนี่ย
ชั่วโมง
เออโอเค เดี๋ยวเราอาบน้ำกันที่นี่เลยครับเช้านี้ เล่นน้ำครึ่งชั่วโมง แม่ถ่ายจากนี้ขึ้นข้างบนสวยไหมน่ะจะเห็นไอ้โต๊ะ เท้าหลุด ไอ้เท้าหลุด เปียกขึ้นบนเลย แม่แม่แม่ แวะถ้ำเขาบินไหมขากลับแวะถ้ำเขาบินไหม
แปดโมงสี่สิบห้า
ฮะ
แปดโมงสี่สิบห้า
โอ้เร็วจังวะ โอ้ยช้าไป วันนี้เก็บได้เร็วมาก
ก็ต่างคนต่างมาลอกต่างบอกว่าไม่มี ใคร ก็ต่างคนต่างตั้งใจ จะหลอก จะลวง แต่ต่างคนต่างมาลอกต่างบอก
ก็ประมาณเก้าโมงครึ่งครับตอนนี้ ก็หลังจากที่เล่นน้ำกระดานเสร็จก็นี่ อีฟ นะครับเชฟอีฟวันนี้เชฟอีฟก็ทำข้าวผัดให้กินนี่ครับ ดูลูกสาวกินแป๊บเดียวลูกสาวอิ่ม นะครับ เป็นหน้าที่ของลุงครับกินแบบกินยาแล้วเสร็จปั๊บก็จะเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้จะเดินนี่เก็บของเรียบร้อยแล้วนี่ครับบริเวณที่นอนเมื่อคืนนี่
ตอนทางครับ
นะครับผมนี่ตอนนี้ กำลังจะไปให้ป่าวันนี้ให้ป่าขับรถ นะครับ ไปเลย ป่าขับไปแล้วครับ ก็สรุป The อะไรนะ The Chill The Chill Camp ใช่ไหมหวาน ครับ The Chill Camp ครับ อี พี นี่ครับ อ่าถือว่า ผมอ่าจุดนี้ผมถือว่าโอเคเลย
แล้วหวานสมัครยังไงอ่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าสถานที่น้ำใส นะครับห้องน้ำอะไรทุกอย่างครับ ครับเราลากันที่บริเวณลานกว้าง The Chill Camp เลยนะครับผม นะครับพบกัน อี พี หน้าฝากติดตามนะครับ ลุงโต้งพาทัวร์พากินด้วยครับสำหรับ อี พี นี้ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยครับ นะครับเรากำลังจะออกสู่ถนนรักแล้ว อี พี นี้ครับไปก่อนครับสวัสดีครับ